เนี่ย เอาไว้ไม่ได้พี่น้อง
ป๊าดพี่น้องจ๋าพุ่นนะ
โอ้นี่ถ้าดอกใหญ่เนี่ยเต็มไหมเนี่ย
เต็มแล้วเนาะพุ่นน่ะ
เป็นริมเป็นริมอยู่นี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 ่
เอาข้างล่างก่อนบ่
นี่นี่นี่
งามมาจุ่มนี้แล้วเนาะ
งามขนาดเลย
เห็ดปวกน้อยบ่แม่นน้อยหรอบ่เฒ่าเอ้ยเนาะ มันใหญ่เลย
มันก็ปวกใหญ่เลย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหอนำเด้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า บึงจ้า งาม บึงเฮ็ดจ้าพี่น้อง ที่ใดบ่ต้อง กำลังออกเลยเนาะเฮ็ดนี่เนาะ ตัวบานกับบานจ้าพี่น้อง อันที่ ภูมิน้อยๆก็ยังแม่นหัวรุดบ่เฒ่า
หักเลย
สิได้เนี่ย
หักหมดเลย
มันก็บ่เห็น
เนี่ย
โอ้ยดอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กำลังโผล่นะเฒ่าเนาะ
เนี่ยเนี่ย เอาไว้ไม่ได้พี่น้อง
ป๊าดพี่น้องจ๋าพุ่นนะ
โอ้นี่ถ้าดอกใหญ่เนี่ยเต็มไหมเนี่ย
เต็มแล้วเนาะพุ่นน่ะ
เป็นริมเป็นริมอยู่นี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 ่
เอาข้างล่างก่อนบ่
นี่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 
เม็ดหมดเลย
สวัสดีครับครับอยู่ในช่องบ่าวต้อมนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามก่อนที่จะรับชมคลิปของเราสองคนเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
ยังมีอีก3ช่องทางคือ TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อช่องเดียวกันเลยครับพี่น้อง
ไปขุดกันเลยจ้ะ
ไปพ่อแม่
เก็บเลยจ้า พอเฮ็ดออกอะ หานำเฮ็ดจ้ะพี่น้องมานี่เนาะบ่ต้อม
อืม
ยัง
ได้สั้นเลยดิ ได้ขาเพิ่นสั้นสลุง
ขาสั้นบ่ลึกคืออันเฮ็ดปวกหัวดำใหญ่เด้บ่ต้อม นี่จ้ะ หักแล้ว
ขาลักไม้
ขาเหนียวเนาะโอ้อันขาเหนียวเนาะอาจารย์
ดินเหนียว
ดินเหนียวพี่น้องจ้ะอะไรได้แค่นั้นแหละขาเพิ่นน่ะ ได้แค่นั้นแหละ จะได้ก่อน
นี่นี่นี่
เอาโอ้ยบ่แต่แท้บ่เห็นนะจ้ะพี่น้องนี่นะ
หืม
<laughs> เบิ่ง
ไม่โผล่จ้ะ
บ่โผล่
สงว่าบอกแล้วเอาไว้ก่อนหน่อย
ก็บอกเอาไว้ก่อนจักหน่อย
กลัวไม่ทันเขาดิ
คำโฮว่าเฮ็ดออกเพิ่นก็สิหาวันวันวันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้ะ พวกที่การกลางคืนก็การกลางคืนได้สลุง
แม่นคำโฮว่าเฮ็ดออกแม่นนะจ๊ะ
กลางคืน ในป่าปาล์มนี่มีแต่แสงไฟ เราเห็นเราต้องเอาก่อนเอาได้เอาก่อน เขาไม่ได้ทำคลิปเหมือนเราเด้สาวลง เราคนทำคลิปเนาะ
กลับด้านก็จ้ะ
อยากได้เสียมเด้เนาะ
เบิ่งจ้ะบ่ได้โผล่เด้จ้ะพี่น้อง ที่บ้านกับบ้านเนาะบ่ต้อม
ที่บานก็บาน ที่จูมก็จูมพี่น้อง เห็นทางภาคอีสานเขาดอกก็ลำนี้แหละเนาะ
แต่ทางพ้นมันจะเป็นดินอันนั้นได้ดินทรายได้บ่ต้อม
ของเราอะ
ดินเหนียว
<laughs> มีดเล่มยาวไม่อยู่พี่น้องเนาะ สวยๆจ้ะ แต่ขาเพื่อนก็บ่ได้ยาวได้เนาะ
บ่ได้ยาวปานใดเห็ดปวกของดำน้อยค่ะ บ่คือของดำใหญ่นะของดำใหญ่จากอันนี้ เอ้า เห็นบ่บ่ได้เห็นเนี่ยเท้าเห็นไหม เห็นไหม
ไม่สวย อันไหนนี่
เอาจิ้มตัวใดก็จิ้มโอ้ยเอาบ่ถึกเลยพอค่อยค่ะ
จิ้มไม่ถูกเลย
เอา ไปทางปุ่นแล้ว ตามที่ข่อยต้องไปอยู่ข้างพุ่นเด้
มาเลย
แต่ไปบ่ได้นะเกะกะนะ
อือหือเนาะสลง
จ้ะงามๆจ้ะ <laughs> อย่าลืมนะข้างล่างก็ยังได้ค่ะเว้ย
เห็นแล้ว
คิ้วอย่าทำ เคลียร์แล้วค่ะ อัด เฮ็ดอันดอกน้อยเนาะบ่ต้อม
จ้า
พอเฮาสิเอาขาเนาะ
จ้า
ก็ต้องขุดต้องง่ายกันจังซี่ละจ้ะพี่น้องปื๊ดพุ่นนะ
ดัดง่ายขนาดนี้ยังเอาไปได้เนาะ
ยังฮักอยู่ ดินก็อาจจะบ่ได้เคลียร์ออกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้ดินเหนียว อือหือ
เดี๋ยวจะให้บ่ต้อมมันไปเฮ็ดเสียมก่อน เฮ็ดเสียมแล้วเถอะเด้อ
จ้าจ้า พี่
นี่จ้าพี่น้องจ้านี่นี่นี่เห็ด เก็บไปเถอะ งามเนาะ ถ้าได้รุ่นนี้แล้วพอดีงามนะเถ่าเนาะ
จ้า
หาบอนติบ่มีเลยสาวลุงมาที่นั่นนะ อันนั้นเฮาเอาไว้ก็บ่ได้เนาะเพราะว่าอยู่ไกลบ้านเนาะเถ่าเนาะ
จ้า เนี่ยนะเรามาเก็บดีกัน มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาถาม
จ้า กินแล้วยิกหูก็บ่ออกได้จ้ะพี่น้องรุ่นนี้นะ แซ่บเมนูเฮ็ดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
มันดอกเขาใหญ่
สวยเลย
จ้ะมา ไปยังอีกจุ่มนะจ้ะพี่น้องบ่แม่นดำแค่จุ่มเดียวได้จ้ะ
ไปเบิ่งอีกจุ่มไป
ข้างล่างดอกงามเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ไปจ้า เจอพี่น้องเสียดายโดนฝนบานก่อน มีออกก่อนออกหลังเนาะจ้ะเนาะ ได้อีกจุ่มจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังเอาได้อยู่เด้อจ้ะ แม่เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นว่าให้กินบ่ได้เพิ่นว่า แต่ก็แมงวีแมงวันยังตอมอยู่แมงวีตอมอยู่นะเฒ่า แต่ก็ยังงามอยู่นะจ้ะ โดนฝนเนาะเฒ่าเนาะ
โดนฝน
พื้นท้องยังขาวอยู่ตัวเมื่อกี้เนี่ยเสียดายนะจุ่มบ้างไงเนาะเฒ่าเนาะ
จุ่มใหญ่ขนาดเลย งามๆเลยไป
มาเก็บต่อ
เห็ดออกเยอะเนาะช่วงนี้
ออกเรื่อยๆแล้ว
แต่ไม่ทันฝน
ฝนตกหลายพอดี
ฝนตกหลาย
เดี๋ยวค่อยเอาแม่
อืม
มันคาเนาะค่ะ
จิ้มเอาขา
เก็บแล้วครับ
เดินมาหาเจอเรื่อยๆพี่น้อง
หมูบ่ใหญ่ไปไหนเนาะตัวนี้
จ้า
เก็บแล้ว
ดอกยังสวยอยู่
นี่จ้าพี่น้อง ต้องหาแล้วด้วยนะเราเนาะสำนวนนึงไม่ได้เห็นแน่เนาะ
หาไปเรื่อยๆ
เก็บแล้วเท่า หมดขนาดไหนไปเลย งามมาจุ่มนี้แล้วเนาะ
งามขนาดเลย แต่ปัญหามีดสั้น
เจ็บใจขนาดวะ
เจ็บใจขนาด
เอาพอก่อน เก็บก่อนเถอะ แต่ว่าเห็ดปวกดำคืออันหัวก็คือขาวเนาะดำเนาะ
จ้ะ
เก็บต่อ เอามีดจิ้มก่อนไหมเหนียว
มันนั่นหัวมันหลุดหมดเลยนี่ นี่
โดนแมงกินนะเจ๊
นี่ นี่หลุดหมดเลยอ่ะ
ยังกินได้นิดเนาะใบเพิ่นน่ะนะ
เนี่ยหลุดหมดเลยเนี่ย เนี่ย
สิได้เนาะ
ไม่มีเลยนี่ ไม่ได้เลย
เอาละมาเอาตัวพี่ นี่ยังสองดอก นี่จ้ะ
สวย
นี่จ้า ขออนุญาตหักเด้อจ้าพี่น้อง
หักเลยจ้ะ
เพราะว่าขาเพิ่นก็โดนแมงกินอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
นี่จ้ะ โอ้ยังเลยเท่านี้ดิ งามขนาดเนาะ
งามแต่ดินเหนียว
<laughs> เอาจิ้มเลย โอ้ สายความงาม ยังเท่าดินเหนียวแล้วจิ้มยากเนาะ แต่สวยจ้ะ ยานแต่มันจิ้มเนาะ <laughs> หมดกัดเลยเนาะเท่า เบิ่งเงาขา พอเห็ดปวกน้อยบ่แม่นน้อยแล้วบ่เท่าเอ้ย เนาะ พักใหญ่ๆเลย
มันกระปุกใหญ่เลย ไม่ออก ตัด
กินได้ปะครับ
เต็มตะกร้าอีกแล้ว
เอา ผูกบวิด เอาตัวนี้มัน
หักหมดเนาะ
จ้ะ
ดินเหนียวโพด
เหนียวโพดเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวต้อมวันนี้ channel เลยนะครับผิดพลาดกันอะไรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ฟ้าวไปใส่ หมดกัด
บ้านแล้วหมดกัด
ขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปจ้ากลับบ้านแล้วจ้า